สวัสดีค่ะ พบกับครูน้ำในรายวิชาการงานอาชีพนะคะนักเรียน วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องที่สี่นะคะ การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังดังนี้นะคะ พลังงานและทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่มีวันหมดไปหรือเสื่อมสภาพได้นะคะ ดังนั้นสมาชิกทุกคนในครอบครัว จึงควรร่วมมือร่วมใจกันในการใช้พลังงานและทรัพยากรเหล่านี้อย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ทรัพยากรแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้นะคะ ทรัพยากรที่สามารถสร้างทดแทนได้นะคะ คือต้นไม้นะคะ และทรัพยากรที่ไม่สามารถสร้างทดแทนได้นะคะ เช่นแร่ธาตุนั่นเองค่ะ ต่อกันที่การใช้น้ำนะคะนักเรียน ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ นักเรียน การใช้น้ำค่ะ หนึ่ง ค่ะ ขณะล้างหน้าหรืออาบน้ำนะคะ ไม่ควรเปิดน้ำให้ไหลทิ้งตลอดเวลา ควรปิดน้ำแล้วถูสบู่ เมื่อแปรงฟันให้รองน้ำใส่แก้วไว้ใช้โดยไม่ต้องเปิดน้ำนะคะ ข้อสองนะคะ การซักผ้าด้วยมือนะคะ ควรรองน้ำใส่กะละมังเพียงแค่พอใช้ ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลานะคะ ข้อสามนะคะ น้ำที่เหลือจากการซักผ้าและถูพื้นนะคะ หรือถูบ้านนะคะ สามารถนำมาใช้รดน้ำต้นไม้ได้นะคะ ข้อสี่ค่ะ การล้างผักหรือผลไม้ จาน ชาม และแก้วน้ำ ควรเตรียมน้ำใส่ภาชนะ แล้วจึงล้าง ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลานะคะ นักเรียน และข้อห้านะคะ หมั่นตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำตามท่อน้ำนะคะ หรือก๊อกน้ำ ถ้าพบรอยรั่วควรบอกผู้ปกครองให้รีบซ่อมแซมทันทีนะคะ เรามาดูเรื่องของการใช้ไฟฟ้าในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ นักเรียนข้อที่ สี่จุดสอง ค่ะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ เรื่องของการใช้ไฟฟ้าค่ะนักเรียน ข้อหนึ่งนะคะ ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด และเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งานแล้วนะคะ ข้อสองค่ะ ไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยๆ และห้ามนำของร้อนไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เพราะจะทำให้ตู้เย็นทำงานหนัก และใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ ในส่วนของตู้เย็นนะคะ คุณครูมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกให้นักเรียนรู้นะคะ เผื่อว่าลองสังเกตจากที่บ้านของนักเรียนได้เลยนะคะว่าตู้เย็นเนี่ยค่ะ ควรตั้งตู้เย็นนะคะ ให้ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตร เพื่อระบายความร้อนได้สะดวกนะคะ ทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ ในข้อที่สามนะคะ เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะคะ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของเรา มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้ากันหรือเปล่าเอ่ย ข้อสี่นะคะ ถอดปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อไม่ใช้งานนะคะ ยกเว้นตู้เย็นเท่านั้นนะคะ และข้อห้าค่ะ รู้จักซ่อมบำรุงและหมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอนะคะ ลองเช็คกันดูบ้างนะคะ นักเรียนแต่ว่าต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ นักเรียนไม่สามารถเช็คหรือซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ควรระมัดระวังเลยค่ะ การใช้กระดาษนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนข้อ สี่จุดสาม ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเนื้อหามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งค่ะ กระดาษถ่ายเอกสารที่ใช้ไปเพียงหนึ่งหน้านะคะ และกระดาษสมุดเหลือใช้ สามารถนำมาใช้ทดเลขหรือเย็บเล่มเป็นสมุดบันทึกได้นะคะ นักเรียน ข้อสองนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช้แล้วสามารถนำมาเช็ดกระจกเงา กระจกหน้าต่าง กระจกประตู และกระจกบานเกล็ดให้ใสสะอาดได้นะคะ ข้อสามค่ะ กระดาษนิตยสาร กระดาษหนังสือพิมพ์ สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้และของตกแต่งได้นะคะ ข้อสี่นะคะ กระดาษหนังสือเก่าที่ไม่ใช้แล้ว สามารถนำมาสานเป็นตะกร้า หรือกระจาดใส่ของได้นะคะ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ นักเรียน และข้อห้านะคะ เศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว อย่าทิ้งลงขยะนะคะ ให้รวบรวมไปเพื่อแปรรูปเป็นกระดาษกลับมาใช้อีกครั้ง การแปรรูปหมายถึงการรีไซเคิลนั่นเองนะคะ นักเรียน ต่อไปเรามาดูการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ศึกษาคู่มือการใช้วัสดุและเครื่องมือก่อนใช้งานจริงนะคะ ข้อสอง ใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสมกับงานอย่างถูกวิธีนะคะ และปลอดภัยตามคำแนะนำในคู่มือนะคะ นักเรียน ข้อสามนะคะ หมั่นตรวจสอบสภาพการใช้งานของวัสดุนะคะ อุปกรณ์และเครื่องมือ ถ้าหมดอายุให้ทิ้งไปนะคะ ถ้าชำรุดควรรีบซ่อมแซมเพื่อไม่ให้ชำรุดมากจนซ่อมแซมไม่ได้นะคะ ข้อสี่นะคะ หมั่นบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเพื่อยืดอายุการใช้งานโดยไม่ต้องซื้อใหม่นะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่ฟังที่คุณครูสอนไปเบื้องต้นแล้วนะคะ พร้อมจะทำแบบฝึกหัดกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ กิจกรรมที่ สี่ นะคะ นักเรียน การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ เราไปดูคำสั่งกันเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ นักเรียนแสดงความคิดเห็นถึงวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าของตนเองนะคะ ย้ำนะคะ นักเรียนของตนเอง ลงในแผนภาพความคิดในหนังสือหน้าที่ สี่สิบหก เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ของของใครยกตัวอย่างนะคะ ของเด็กหญิงหันษาสุขใจ ถ้าเป็นนักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองนะคะ เรามาดูกันต่อที่ข้อหนึ่งที่คุณครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ก็คือการใช้ยางลบนะคะ ในสีเขียวๆนะคะ นักเรียน การใช้ยางลบ เขาก็มีมาให้แล้วว่าใช้ยังไงก็คือใช้จนหมดทุกครั้งก่อนซื้อใหม่นะคะ ก่อนซื้อก้อนใหม่นะคะ และช่องว่างให้นักเรียนตอบเลยนะคะ คุณครูตอบให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ก็คือยกตัวอย่างนะคะ ของตัวเราเองนะคะ นักเรียนไม่หักหรือตัดยางลบเล่นนะคะ และในส่วนข้ออื่นๆที่มีช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนตอบในส่วนที่เป็นตัวเราเองนะคะ เสร็จแล้วตอบแล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ นักเรียน แล้วไปต่อกันที่หน้าที่ สี่สิบเจ็ด กันเลยค่ะ โจทย์คำสั่งคืออะไร ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ คำสั่งข้อสอง ก็คือ นักเรียนสำรวจการใช้พลังงานและทรัพยากรของนักเรียน และสมาชิกในครอบครัว ตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมนะคะ ทำแค่ข้อ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดเจ็ด นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ปิดก๊อกน้ำขณะแปรงฟัน เขาให้เราติ๊กว่าเป็นประจำ บางครั้งและไม่เคย ให้นักเรียนตอบตามความจริงก็คือตอบในส่วนที่เป็นตัวเราเองนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ การบ้านของคุณครูในวันนี้ง่ายนิดเดียวเอง ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านเขียนลายมือสวยๆ เขียนชื่อให้ชัดๆนะคะ แล้วคุณครูจะกลับมาพบเจอเราใหม่อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ